ยาย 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 ว่าซั่น โทรหาเนาะ ก็เลยว่า อ๋อ ค่ะ ค่ะ เพิ่นว่า หนูอะเป็นม่าย ก็ไม่เชิงม่ายหรอกยาย เพราะว่าผัวหนูอะไปอยู่กับเมียน้อย ว่าซั่นว่า หนูก็เลย เพิ่นน่ะบอกว่า เอา เดี๋ยวข้อยเว้าภาษาข้อย เดี๋ยวข้อยสิตก ว่าซั่น ข้อยสิตกภาษาลาว ผัวไปอยู่กับเมียน้อย เจ้าของนี่ได้ลูก ได้ลูกนำกัน กับผัวคนจีน ผัวเพิ่นเป็นเจ๊ก ลูก 4 ปี ได้ลูกชายอายุ 4 ปี บาดทีนี้ผัวนั่นไปติดสาว แต่ว่าเพิ่นอยู่นำกันโดนแล้วเด้ เพิ่นอยู่นำกัน 6-7 ปี เพิ่นฮ้องก็ได้ลูกอะนะ บัดนี้พอได้ลูก ผัวเพิ่นน่ะ เขาขยายกิจการ เปิดแฟรนไชส์แหม เปิดแฟรนไชส์เป็นของยี่ห้อหนึ่ง ยี่ห้อดังนั่นแหละ เขาสาขา เขาแบบ เขามีอยู่สามสาขา เขาไปซื้อแฟรนไชส์มา แล้วเขาก็เลยได้เดินทางตลอด บาดนี้เลยไปติดผู้สาวว่าซั่น ไปติดผู้สาวน่ะเป็นผู้สาวนักศึกษา ไปอยู่นำเขา จับได้ กะนำไปวีนไปเวียงแล้วก็บ่เลิก บาดนี้เจ้าของก็เลยแบบว่า เป็นอยู่จั่งซั้นเป็นปีว่าซั่น เขาก็บ่เลิกบ่เซา แล้วมีแต่แบบ น้องใช้คำว่ามีแต่ตอแหล หนูโกหก หนูว่าเลิก แล้วก็ไปจับได้คือเก่าจั่งซี้แหม ก็เลยว่าเจ้าของก็เลยปลงๆ ว่าเอาจั่งซี้บ่า ต่อไปเนี่ย ก็ว่าฉันจะสนใจแต่เรื่องลูก แต่ว่ายามผัวมานี่ก็คือต้องให้เขานอนนำเด้ ว่าซั่น เขาก็บ่ให้เงินเด้ เจ้าของก็เลยว่าป้องกันเอาเนาะ แบบว่ายามนอนนำกันกับผัวก็คือป้องกัน นั่นล่ะ มีคอนดอมคอนหยังจั่งซี้เอา ว่าซั่นว่า บาดนี้ เพราะว่าเขาก็ให้เงินเจ้าของหลายว่าซั่น เจ้าของ คือเขาเลี้ยงเจ้าของมาโดยที่ว่าเจ้าของบ่ได้เฮ็ดงานแหม บ่ได้ทำงานเนี่ย เขาเลี้ยงดูตลอด เขาให้เดือนละหลายหมื่น เจ้าของก็มีหน้าที่รับส่งลูก บาดนี้เจ้าของก็เลยคาทะเบียนอยู่เด้ เจ้าของก็เลยว่าเฮ็ดจั่งใดจึงสิพ้นวังวนนี่ เพราะว่าผัวนี่ให้เลิกให้ป๋า ผัวก็บ่ป๋าเด้ ผัวบ่ยอมป๋าบ่ยอมเลิก แล้วก็ผัวก็บอกว่าเดี๋ยวฉันก็คืนมาดอก ไปติดเมียน้อยซื่อ เดี๋ยวฉันก็คืน แต่ว่าน้องว่ายายแล้วดูใจหนูสิ เราก็เจ็บอะยาย เราจะอยากไปรอมันเหรอ หนูก็อยากมีอันนั้นที่ดี เพิ่นเลยว่าเพิ่นก็ไปเที่ยว ไปเที่ยวแบบพาลูกไปเที่ยวหั้นเที่ยวนี่ แบบบางทีอยากไปต่างประเทศที่ว่าบ่ไกลอะ ที่ว่าผัวจะพอจ่ายได้ แบบว่า ไปคือจั่งว่า ไปเกาหลี ไปเวียดนาม ไปมาเก๊า สิงคโปร์จั่งซี้ บ่ไกลจั่งซี้ ผัวก็ซื้อไปให้ไป 2-3 มื้อ ลางเทื่อน้องก็มักว่าไปกับทัวร์จั่งซี้นะ บาดนี้ก็เลยว่า ไปกับทัวร์เทื่อหนึ่งก็เลยได้ไปรู้จักกับชาวต่างชาติอยู่สิงคโปร์ เป็นคนสิงคโปร์เด้ อันนี้เพิ่นบ่แม่นฝรั่ง เทื่อนั้นว่า ไปปิดเทอมนี่ล่ะ ก็เลยเอาลูกไว้กับแม่ เจ้าของก็เลยว่าขอไปกับหมู่ไปปลดปล่อย คือแม่ก็เออๆ ไปโลด แม่สิเบิ่งลูกให้ 2-3 มื้อ พอไปแล้ว เจ้าของอะ ก็ไปเที่ยวไปนี่ พอกลับมาแล้วก็ไปนั่งกินอยู่ร้านกลางคืนน่ะ หลังจากที่ว่าใกล้เขาปล่อยเนาะ กลางคืนน่ะ ไปเขาก็บ่ว่านะ เจ้าของก็ไปนั่งกับหมู่สิซุมทัวร์นำกันน่ะ ก็เลยไปรู้จักผู้ชายคนหนึ่ง เป็นผู้ชายสิงคโปร์ จากที่ว่ามารู้ตอนหลังนี่ว่า คือเขา ตอนแรกเขาก็บอกอยู่ว่าเขาเนี่ยเคยแต่งงานมาเทื่อหนึ่งแล้วเขาก็เลิกกัน เขาก็เป็นพ่อฮ้างคือกัน ก็ได้รู้จักกัน ก็แลกอันนั้นนี่กัน กลางคืนก็เขาก็มาไปนั่งกินนั่งหยัง บ่ได้มีหยังกันเกิดขึ้น เจ้าของก็เลยกลับ พอเจ้าของกลับมาไทย สิงคโปร์ผู้นั้นก็ยังติดต่อเจ้าของคือเก่าอยู่ บาดนี้ก็เลย แต่ว่าเจ้าของน่ะก็บ่ได้บอกเขาเบิดเด้ บอกเขาแต่ว่าเจ้าของน่ะเป็นแบบว่าแม่เลี้ยงเดี่ยว เพราะว่าเขาหน้าตาหล่อเด้ว่าซั่น ตี๋หล่อ ยังบ่เข็ดเด้ ยังบ่เข็ด <laughs> ยังบ่เข็ดกับเจ๊ก ข้อยก็ได้ผัวเจ๊กคือกันแต่ก่อน ว่าเขาตี๋หล่อก็บ่ได้คิดหยังหลาย แต่ว่าบาดนี้ คุยกันได้ประมาณ 3 เดือน เขาบินมาไทย เขามาหา เขาคิดฮอดว่าซั่น เขารู้ปูมหลังเจ้าของ คือว่าเจ้าของนี่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว เขารู้แต่ว่าเจ้าของนี่ ตัวเขาน่ะว่ามีกิจการเล็กๆน้อยๆ แล้วก็ว่าผู้ชายนี่ก็คือพ่อของลูกนี่ยังติดต่อกันอยู่ เพราะว่ามีลูกด้วยกัน แล้วเขาต้องแบบว่ารับผิดชอบหาเลี้ยงลูกเต้า บ่ได้บอกเขาเด้ว่านงนอนอิหยังนำกันจั่งซี้ บ่ได้บอกเด้ เว้าบ่เบิด บาดนี้ เขามาหาเนาะ ก็อยู่นั่นเจ้าของ เพราะว่าอยู่บ้านเจ้าของนี่ คือผัวที่ยังทันได้เลิกกันนี่ พ่อของลูกนี่ ก็ซื้อบ้านให้อยู่ เจ้าของก็สิมีแม่บ้าน กลางคืนน่ะน้องกับลูกเจ้าของนี่ ก็อยู่กับแม่บ้าน น้องน้อยน่ะ เด็กน้อยน่ะอยู่กับแม่บ้าน เจ้าของก็ออกไปเที่ยวกับผู้ชาย ไปมื้อแรกบ่เป็นหยัง มื้อสองก็บ่เป็นหยัง ผู้ชายเพิ่นจะมาอยู่ 5 มื้อ มื้อสามก็เลยมีอิหยังกัน แล้วก็แบบว่า เพิ่นก็บอกว่ามันเป็นความที่แบบว่าปลดปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างแหม นั่นแหละ กลับจากนั้นมา อีก 2 มื้อเขาจะกลับแม่นบ่ ก็แฮ่งแบบว่า มีความสัมพันธ์กันคักแหม เพราะว่าน้องก็ไปโรงเรียน ไปส่งลูกไปโรงเรียน เจ้าของก็ขับรถไปหั้นไปนี่กับเขา แล้วฮอดยามมื้อแลงมาก็มารับลูก พอตอนแลงมาก็เอาลูกไว้กับแม่บ้าน แล้วเจ้าของก็ไปอยู่กับผู้ชายล่ะ นั่นแหละ แม่บ้านนี่บ่รู้เรื่องเด้ แม่บ้านก็รู้แต่ว่าออกไปหาหมู่หาพวกจั่งซี้นะ บาดนี้ก็หลังจากนั้นก็เขาก็กลับไป เขาก็ยังติดต่อกัน บาดนี้ เจ้าของก็เลยลองทำท่าว่า เออ ฉันมีปัญหาธุรกิจ ผู้ชายน่ะก็โอนเงินมาให้เลยแหม โอนเงินมาให้เลย 200,000 บาดนี้ผู้ชายเลยว่า ฉันนี่แบบว่าอยาก คือแบบเขาจริงใจแหม เขาจะแบบว่าจดทะเบียนอันนี้กับเจ้าของ บาดนี้เจ้าของก็เลยลองไปเว้ากับผัวเบิ่งเด้ ทำท่าว่าถ้าไปอยู่สิงคโปร์ เจ้าของก็ว่าถ้าไปคือเจ้าของจะไปอยู่พุ้น ผู้ชายว่าหนุ่มสิงคโปร์นี่สิเอาเจ้าของไปอยู่พุ้นเด้ บ่ได้อยู่ไทยเด้ เพราะว่าเขาก็มีงานมีการอยู่พุ้น เขาบ่อยากมาอยู่นี่แหม เจ้าของก็เลยลองไปเว้ากับผัว ไปทำท่าว่า ไหนๆ เธอก็แบบว่ามีเมียน้อยแล้วจั่งซี้นะ เธอก็เลิกกับฉันซะ เพราะว่าเจ้าของว่าอยู่นี่เขาก็เลี้ยงดีอยู่ แต่ว่าเจ้าของนี่แบบว่ามันทุกข์ใจแหม มันทุกข์ใจ เลยเว้ากับผัวว่า ให้เซากันซะ เลิกกันซะ ฉันก็จะไปทำมาหากินของฉัน เฮาก็รับผิดชอบลูก แบบความเฮาว่าเฮาอยากได้ผัวใหม่เนาะ เฮาก็ต้องบอกว่า เออ รับผิดชอบลูกคนละครึ่ง แบบเธอ ก็เลยขอเขาว่าให้เขาเดือนละ 20,000 เหลือนั่นเจ้าของก็สิจ่ายจั่งซี้นะ ค่าเทอมก็หารกัน แต่ว่าค่ารับผิดชอบลูกก็ 20,000 แล้วฉันก็สิไปหาเฮ็ดงาน ผัวก็เลยว่าเธอสิไปไสล่ะ ฉันจะไปเฮ็ดงานต่างประเทศ ว่าซั่น ผัวก็เลยว่าบ่ได้ เขาแบบว่าบ่ยอมนะ แต่ว่าข้อยเลยถามอยู่ว่า ในระหว่างที่ว่าคบกับหนุ่มสิงคโปร์ได้นอนกับผัวบ่ นางก็บอกว่านางนอน เพราะว่าถ้าบ่นอนนางก็บ่ได้เงินคือกันแหม คือแบบยามผัวมา เขาสิมาหาประมาณว่าอาทิตย์ บางเทื่อก็ 15 มื้อมาเทื่อหนึ่ง บางเทื่อก็ คือประมาณว่าเดือนหนึ่งมาสองเทื่อ เทื่อก็สามเทื่อจั่งซี้นะ แล้วมาอยู่ทีละคืนเขาก็ไปจั่งซี้นะ แบบยังว่าแสดงความเป็นเจ้าของอยู่ว่า เออ ทันได้ขาดกันเด้อจั่งซี้นะ บาดนี้ แล้วเจ้าของนี่เบิ่งสิงคโปร์นี่ บาดนี้เจ้าของก็เลยบอกเขาอยู่ว่าเจ้าของมีลูกมีหยัง ก็คือสิงคโปร์เขารับลูก เขาก็บ่ได้รังเกียจแหม เขาก็โอเคว่า ถ้าเธอจะเอาลูกเธอมา ฉันก็พร้อมยินยอม แล้วก็สิงคโปร์อะ อยากมาหาพ่อหาแม่น้องนี่เด้ คือแบบเขาจริงใจแหม ปัญหานี่ก็เลยว่านี่ เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ สิเลิกกับผัวก็สิเว้าว่าฉันมีผู้ใหม่นี่บ่ได้ น้องว่า โดยว่ารู้นิสัยผัว มันบ่ยอมแท้ว่าซั่น มันแฮ่งสิอันนั้นหนูคัก แฮ่งสิบ่หย่า แฮ่งสิบ่นี่คัก ข้อยเลยถามว่า เอาใจอยู่กับไผ ใจอยู่กับสิงคโปร์ เขาบ่ยอมหย่าให้แน่นอน เฮ็ดจั่งใดล่ะยาย ว่าซั่น อันมาลือโตนสิงคโปร์แท้ หนูมันสงสารเขาจัง หนูจะบอกเขา หนูก็บอกไม่ได้ เพราะว่าหนูก็รักเขา หนูก็ไม่อยากว่าให้เขาหายไปจากชีวิต ว่าซั่น เอ้า หมู่เจ้าว่าจั่งใด ข้อยก็เลยว่า มันก็ต้องตัดใจอะ ถ้าเป็นข้อย ข้อยบอกน้องว่ามันก็ต้องตัดใจ ก็ต้องบอกเขาว่าถ้าผัวบ่ป๋า ว่าซั่น ว่าซั่น เจ้าของก็ต้องวัด เจ้าของก็ต้องบอกผัวเลยว่า ฉันมีคนอื่นแล้ว ฉันอยากไปอยู่กับคนอื่น แต่ว่าอย่าเพิ่งไปบอกว่ามีอิหยังกัน ฉันมีคนอื่น ฉันจะไปแล้วเด้อ ฉันบ่อยู่กับเธอ ในเมื่อเธอก็มีคนอื่น ฉันก็มีคนอื่น หย่าให้ฉันซะ ฉันบ่เอาหยัง ลูกก็รับผิดชอบนำกัน ก็คือ อันนี้น้อง แต่น้องมันก็บอกว่าไม่ได้ ไปบอกอย่างนั้นไม่ได้ เขาไม่ยอมแน่นอนว่าซั่น ข้อยเลยว่าก็จักสิว่าจั่งใดล่ะ คันสิบอกสิงคโปร์ว่าคาทะเบียนคาหยังอยู่ น้องก็บ่กล้าบอกแหม เอา หมู่เจ้าคิดว่าจั่งใด อันนั้นมาจากคอมเมนต์มาเด้อ เอาจ้ะ ฝากช่อง ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้แหน่จ้า